เฮนรี่ นี่วันเลย
โอเควันเดย์โอเค โอเคพอพอ โอ้เมืองเก่าแก่ตัวนี้นะคลาสสิก
นี่ไทย cuisine นี่ไทย
ฟรีแมนเทิล
ของไอ้แดงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แดงอยู่ไกล
เหรอ
อ่า
อ่านะห้างไทย
นี่คลาสสิก อืม Fremantle นี่อะไรตรงนั้นอ่ะป้อมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เจไม่ดูเมืองเหรอเจมัวดูอย่างอื่นเจมาแล้วเจไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
อุ้ยทำไมตึกแบบเนี้ย
โบราณนี่ Fremantle มันคลาสสิกอย่างเนี้ยรู้สึกบัตร
เออเจนั่งดูหน่อยลูกเดี๋ยวเจมาแล้วเจไม่เห็นอะไรดูเลยข้างหน้าเป็นตึกไอ้
เป็นตึกโบราณ
No standing no standing นะ
นั่นนะพวกพวกมันจะไปที่ตลาดดอกไม้
กลับได้เปล่า กลับได้เปล่าวะ
แต่ว่าลูกคนคนจังแต่ก็ดับไปเอาเอาลวดอะไรกันไว้
โอเค อันนี้ตายเลยตายเลย นี่นี่นี่ไม่รู้พาเลทอะไรเนี่ยนี่นี่
เออนี่นี่นี่ดูดูดูแล้วแล้วนี่เห็นพาเลทเห็นไหม
เออ
White Hand อ๋อไอ้นั่นนะมึง นี่นี่นี่
ดูดูดู ดูดูดู
ไอ้พาเลทไอ้นี่นี่ข้างซ้ายนี่มีอีกอันหนึ่งเลยนะนี่นี่
เออ
มันขายของจริงๆเอออย่าเข้าตามขายของเลย
นัวเดี๋ยวก็
เอนี่ Fremantle ตลาด Fremantle คลาสสิกดีความจริงมันมี mall นะ shopping mall เอถ่ายตรงนี้ยอมยอมนี่ตลาดกาแฟดีนะตลาด coffee เออกับข้าวคาคาเฟ่
ไว้
Oh, karena
มันกลับไม่ได้เพราะว่า
jalan jalan
นี่ตลาดอะไรรถไฟเปล่าเนี่ย สวยดีทางนี้สวยดี เออ เออนี่เห็นป่ะอ่าวไหม
อ้าวอ้าวสาม
ยอมนี่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ตามถนน อ่าถนนนี่ถนนเรียบริมฝั่ง อ้าวลองดูฝั่งนี้ยอมนี่ฝั่ง จับนิ่งๆนี่ยอมนิ่งๆนี่จะเห็นแล้วตัวเมือง Perth นั่นน่ะ นี่ขับรถมาทางนี้วันนี้ถ่ายได้ง่ายเพราะว่าแสงไม่ย้อนแสง
น้ำแม่บ้านเรานะเห็นไอ้กอหลังห้องทำย้ายเคยมีเลยกันสัตว์
ว้าว Perth City เท่ากับ city กับบ้านเมืองเราเปล่าซิดนีย์เปล่าลูก เออว้าว เออสวัสดี
แม่น้ำก็สะอาด
ที่
มันจะรู้คนร่วมสร้างคุณซี่คุณมัน
นี่ตัวตลาด Perth นะใน city Perth City มี shopping mall เอออย่าโผล่มาหนู
นี่อย่ารู้เลยมัน
ไม่รู้ห้องมันอยู่เนาะ
นี่ถนนวิลเลียมทางนี้เออนั่นแหละ
ไม่ตรงนี้ขึ้น
ไม่ใช่ทองหลางปริชาติปริชาติ สาบาลีบอกดอกปริชาติ อืม
ไอ้ร้อยหลัง
รถอะไรวะ
เออรถไอ้ร้อยหลัง
อันเบลอยิ่งกว่าบ้านอีก งั้นรถทางลูกลังเข้าไม่ได้ โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้
ก็แล้วกันใช่ไหม ไปใครไปกับพ่อลูก
จะไป จะไปแม่
แม่อยู่นี่นะ
พ่อไปไหนนะ
พ่อไปดูไอ้ไอ้อะไรอะ
เดี๋ยว หลังทางลูกลัง นี่บอก ตรงไป
That much more? Wow. I got ticklish that much? Um, I have ticklish. Wow. Wow. Look how much more.
โอเคครับตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมเดี๋ยวก็เข้ามาจอดนะ โอเค ถ่ายนิ่งๆ
Which one's mine? Which one's your This. Get yours. I get mine.
นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะแต่ท่านดูดูแล้วนี่ดูเหมือนอย่างจากจอมปลวกแต่มันไม่ใช่มันเป็นหินปูนนะ คำอธิบายที่ว่าสิ่งเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ทีแรกนะบนพื้นตรงนี้นะเป็นเนินทรายเป็นริมอยู่ริมชายหาดนะ แล้วทีนี้แล้วก็มีต้นไม้ งอกขึ้นมาภายหลังภายในหลายหลายหมื่นหลายแสนปีก่อนโน้นอ่ะ พอ งอกขึ้นแล้วแล้วก็โดนสารเคมีต่างๆถูกพัดพามาจากในแผ่นดินนะ แล้วก็มาตกในที่นี้แล้วเกิดฝนน้ำฝนซึมลงไปนะแล้วก็เกิดจับเกาะบนรากไม้บนต้นไม้เนี่ยที่อยู่ใต้ใต้ทรายเนี่ย จึงจึงเป็นรูปอย่างนี้เมื่อก่อนนี่ทรายคงจะอยู่ เนินทรายคงจะอยู่สูงระดับนี้เนี่ยอันนี้มันใต้ดินนะใต้พื้นทราย และจากนั้นอีกหลายหมื่นปีนะ แล้วก็ถูกไปถูกลมเนี่ยพัดทรายออกไปก็เหลือก็เหลือนี่ที่พื้นอย่างนี้ นะและหลังจากนั้นอีกหลายแสนปีก็ถูกน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งและสารเคมีในทะเลเนี่ยเข้ามาช่วยจับเกาะเลยเกาะอีกครั้งหนึ่งเลยทำให้ให้หินทรายเนี่ยนะแข็งแกร่งนี่นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะเป็น สถานที่สำคัญที่สุด ที่นักนินักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดของ เวสเทิร์นออสเตรเลียนะอยู่ห่างจาก Perth ไปทางเหนือประมาณสองร้อยสี่สิบกิโล
I know. Yes, I want to poo. The poo poo plot.
Get out here. You have to get up on time. Get up. Yeah. I need to tummy. Tummy. Up there. This could be yours.
นี่คือร่องรอยแห่งต้นไม้ ซึ่งถูกหินถูกทรายเนี่ย ที่ผสมปูนนะห่อหุ้มเอาไว้เนี่ย นี่นี่หลักฐาน
Oh, that's smoke. You just Yeah. You got a song. Good job. Me too. Oh, what I die, die, you know.